สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม ที่ชื่นชอบต่อนกเขาใหญ่ วันนี้หลังจากมาจากลำปางครับผม มาดูไม้ใหม่ครับผม วันนี้ก็มาดูไม้ตรงนี้ มาตามดูแถวซอยนี้เลยครับผม ก็คลอง 4 เหมือนเดิมครับ อาจารย์นู่นไปใส่สุดนู่นเลย วันนี้ก็อาจารย์ก็น่าจะเอาเจ้าสายฟ้ามา ผมก็เอาเจ้าอาทิตย์มานะครับ ของอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถาม รีบ เดินไปนู่นแล้ว เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนครับผม ตัวเล็กๆ นี่แหละ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ใส่เสร็จแล้ว บรรยากาศก็ดี ไม่รู้ว่ามีนกป่าหรือเปล่า เงียบอยู่ จะเจอกันเลย นั่งตรงข้างหลังรถนู้นเลย โอ้ เป็นยังไงบ้างเนาะ อาจารย์หน่อง ไปนู่น ไกลนู่นเลย นกกระปูเยอะ ไม่รู้ว่าจะมานั่งนี่หรือเปล่า สุดซอยนู่นเลย <laughs> ก็มาจากลำปางก็ใส่เลย ดูตรงนี้มีนกหรือเปล่า ฝั่งนี้ไม่ร้องเลย ฝั่งนี้เงียบกริบ บินที่สไลด์มา ลงใต้ต้นอีกแล้ว ไม่เข้าเลย โอ้ เนาะ จะขึ้นไหม อยู่ใต้ต้น อยู่ข้างนอกอย่างดุ ตีสไลด์มา ลงใต้ต้นเหมือนเดิม อยู่ข้างนอกไล่กูไล่ตี แปลก นี่ครับผม นกปรอด โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเอาให้ดูครับผม นี่ครับ เอาลงให้ดูแล้ว หมานนกปรอดครับผม ปล่อยสู่ธรรมชาติคืนนะครับผม โอ้ เปลี่ยนไม้ใหม่ ไอตัวฝั่งนู้นก็บินมาลงแต่ใต้ต้น ลงตรงนี้ แค่นี้เองไม่ยอมขึ้น เปลี่ยนไม้ใหม่ครับผม ใส่เสร็จแล้วครับผม โอ้ ต้นนี้เลย นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการปิดไมค์แล้วครับผม โอ้ สงสัยไมค์ที่พวกนี้แบตหมดครับผม เลยผมปิดฝั่งนี้เลยครับผม หลังจากติดนกปรอดเสร็จ ยังไงก็ขอรีวิวแบบนี้แล้วกันนะครับผม เงียบครับผม ยังไม่มีนกไหนมาใกล้เลย แดดก็ร้อน โอ้ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าวันนี้ อ้าว เข้าแล้วครับผม บังนะครับ นี่ เข้าแล้ว นี่ครับ โอ้ย เรียบร้อย ถูกแล้วครับ โอ้ย เอาจนได้ สงสัยจะได้เปลี่ยนชื่อใหม่ บนไว้ครับ มาแล้วนี่คอยอาจารย์ เสียงไหนตัวนี้
ไม่รู้เสียงอะไร
มา
มาก็โดดเหยียบ
ติดอย่างไวครับผม
เสียงกลาง เสียงกลาง
โอ้
เสียงกลาง
ได้เสียงกลางแล้ว อ่ะ ให้มันคู่ก่อน นี่ครับผม นี่ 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 ใส่กิ่งนี่เลยครับผม ผมบอกว่าบนนะครับผมว่าถ้าถูกผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม เจ้าอาทิตย์อะ อ้าว ปลดล็อกครับผม เดี๋ยวผมเอาลงให้ดูครับผม เสียงกลางครับผม ติดอย่างไวครับ ได้ยินคูอยู่ครับผม เสียงกลาง ไมค์ผมก็ถอดออกแล้วครับผม โอ้ ไมค์ไม่ติด
เดิมนี่โดนแน่นอน
ไมค์ไม่ติดเลย ผมถอดออกครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ นะ เดี๋ยวไปเอาก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับผมนี่ ติดแล้วครับผม โอ้ เปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม บนไว้ ถ้าถูกจะเปลี่ยนชื่อใหม่
ដាក់ស្អែកនេះដាក់មើលទៀត
นี่ครับ สาเหตุครับแบตหมด เลยไม่ได้ยินครับผม โอ้ เสียดายครับ หลังจากติดไอ้นกปรอดเสร็จก็เปลี่ยนมาใส่ไม้ที่สองนี่ครับ กิ่งนี้เลย นี่รกมากครับผมนี่เดินลุยไป เสร็จเสียงกลางนะครับผม แต่ไอเสียงกลางไปหาใหญ่ครูอ่างหนึ่งคำหายครับผม อยู่ฝั่งนี้ เงียบอ่ะเดี๋ยวขอเอาขึ้นก่อน อุ้ยหมาน ปลดล็อกจนได้ในรอบหลายเดือน